เติมเชื้อเพลิงแล้วครับ ฝั่งของโกเบโก้ เอส เค สองร้อย เสียหนุ่มนอพันธิพา รถน้ำมันมาบริการถึงหน้างานนะครับ จอดรอก่อนล่ะ เสียอันก็มาแล้ว อาดานมานี่หน่อย มามา หามาเซลสาวจ่ายตั๋วหน่อย <laughs> สาวอาย
ค่ะ
เจ้าอายกล้องบ่
อะไร
อายกล้องหรือเปล่า
อายกล้องไม่อายกล้องหรอก
น้องสาวนี่เดินจนปวดขาเลยบ่
แมนหมากัด
เป็นน้องสาวเจ้าแต่แท้เลยเป็นบ่
โอ้ยจะเป็นนักสัมผัสเนาะ
<laughs> เพิ่นเพิ่นบ่มีผู้บ่าวแม่นบ่เพิ่นว่าบ่มีผู้บ่าว
บ่มีดอกพี่ก็ว่ามี
แม่นอยู่บ่
แมน
ไอ้คันว่าบ่มีบ่คันดีมันสิบ่
คุยกันซื่อๆ
แม่นบ่
แมนแมน
อ๋อคุยกันซื่อๆกับบ่คันแดงนี่นะ
แมน
อ่านอ่าน อ่านมาพี่เบิ่งอ่าน มันเรื่องราวเป็นจังไหนนี่อยากรู้ เรื่องราวของอ่า ไอ้หนุ่มหกล้อแล้วก็ สาว จ่ายบัตรคิวนะครับ ที่มาที่ไปเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะได้รู้ มานี่ที่มาที่ไปเป็นยังไงอยากรู้ มาพี่ก่อน <laughs> เจ้าเฮ็ดจังไหนขึ้นได้ไปพอแล้ว
อยากทำงาน
อีลีนะ
ถามแล้วว่ะ
เราทักไปหาเจ้า <laughs> เดี๋ยวอัน ผู้ใดทักไผก่อนสองคนนี่ เพิ่นทักไปหา สาวอายทักไปหาเสี่ยอัน อ๋อเสี่ยอันทักไปหาสาวอาย
โอ้ยจะเป็น
<laughs> บัดนี้ บัดนี้ก็เลยบอกกลับบ้านเลย เอาจักแล้วเทศกาลนี่ยังกับ ทางบ้านเขาเขาล่อพ่อร่วมร่วมตัวกับพ่อเห็นหน้าเนาะ เออว่าอันคือแปลกๆว่าบัดใด มาอยู่แถวโรงงานน้ำตาลบุรีรัมย์เนี่ย นอกจากน้ำตาลที่เขาเคี่ยวหวานๆนะ ก็มีนี่แหละครับ สาวสวยฮะ โอ้เท่จังไหนเนาะคนสัมภาษณ์ผู้สาวเนาะ <laughs> เมื่อวานน้องสาวพันยางเบิดมือเนาะ ปวดขา อันนี้ออกลูกฉลาดเลยแมันบ่
ใช่
ไปเจอ
สาวเฮ็ดงานออฟฟิศมาเฮ็ดเฮ็ดงานจากแดดว่าได
เว้ยกันยางดูดูนี่ บ่ได้แล้ว
เออ
จับมือสุดเที่ยวสุดเที่ยวนี่มันบ่ได้เด้เป็นบ่
โอ้ยหนาวพอแล้ว
ยามไหนสิมีข่าวดี
บ่มี ทำเดี๋ยวเอารถเขาธกส
เอา ฮะ
ถามพี่อันเบิ่งว่าพร้อมตอนไหน
บ่ ทางบ้านเขาเกินมาไป
โอ้
ผู้อ่าผู้เฒ่าผู้แก่น่ะ
ย ข่าวหยังคุยกันซื่อๆว่าเป็นผู้บ่าว
บ่อยาก บ่
ใช่
อยากแล้วก็อยากกินลาบงัวลาบหยังเนาะ
ถือเอาดิ
<laughs> พี่สวัสดิ์ ร้านสะใภ้นี่มักบ่ มักใช่สิเออนั่นเห็นบ่
บอกไม่ถูก
เนี่ยทีมงานหกล้อนี่เขามีแต่ญาติเสียอันหมดเลยแม่นบ่พี่สวัสดิ์ มีแค่ มีแค่ตีเล็กแล้วก็หนุ่มเต๋อนะครับที่ไม่ใช่ญาติ นอกนั้นก็จะเป็นทีมงานที่มาจากหมู่บ้านเดียวกันหมดเลยเสียอัน อันได้มือได้หยังที่ไป มันไปหยังไป ยังบ่ <laughs> เอาเปิดหน้าให้พี่น้องข้างบ้านเบิ่งดีๆเนี่ย
เดี๋ยวจะจำได้
ฮะ เอาดิถ่ายรูปลงหน้าปกเร็ว มาแป๊บเดียว หนึ่งสอง
เด็กส่วนแบงมาเนี่ย
ได้
เบิ่งคลิปอันนั้น
เดี๋ยวจัดให้เลยอยากกินหยังเดี๋ยว
เบิ่งคลิปอันนั้นทุกมือเลยดิ
ฮะ
เบิ่งคลิปอันเปียนกินเหล้าขาวทุกมือเลย
เอามันกินเหล้าขาวสู้มือหน่อยกัน
ที่มันแหมที่ไทยนั่นแหละ
โอ้ที่ว่าจัดฉากอะเอายกยกยกกันนะโอ้ยมันก็เป็นการแสดงซื่อๆดอก
แม่น
อ๋อเหรอไม่ไม่ใช่
เอาก็อีดี ที่อัดร้อยโลเป็นคนลิ้นเป็นวะ
ไอ้เจาะแล้วลิ้น
เออแต่จอสิ อันนี้ไปหับเขามาไหมเนาะ ไปหับที่บ้านเลยแม่นบ่เนี่ย
แม่น
โอ้ไปรับถึงบ้านเลยบ้านอยู่หม้องไหนอัน บ้านอยู่หม้องไหน
ก็แล้ว
ไปหับอยู่บ้านเฮ้ยไปหับอยู่ไสเฮ้ยไปหับอบต
ทำอยู่บ้าน
เด้ ได้เอามานั่งหน้ารถน้ำจะเคลียร์ไป
นั่งแล้วก็นั่งหารถบ้าน
โอ้นั่งหน้ารถมาบ่นั่งแบบ แลนดินแลนอย่างนี้นะมีกำลังใจในการทำงานนะ <laughs> เขาบอกว่าสีแดงนี่มันแรงฤทธิ์มันก็น่าจะจริงนะครับ เพราะว่าเท่าที่รู้จักมาเนี่ยประเภท รถบรรทุกหกล้อเนี่ย สีที่แบบ ฉูดฉาดเนี่ยแดงๆสีแดงสีส้มอะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> เอาคุยกันมาโดนไป
โดนแล้ว
ฮอดปีไป
ถามอยากไม่อยากโอ๊ยไม่ถามอยากรู้ว่า
เอา อ่านมันเล่นขึ้นรถแล้วเนาะติดถามไปกันนะ คบกันมาโดนไป
สามปีอะนะ
สามปีได้นะ
แม่ โอ้ดีน่าจะหน่อย
อ่ามาแล้วมาแล้ว ถามมาคบกับ สาวแจกตั๋วนี่มาโดนหรอไป
ครับ ได้ครับมา
บอไปไปเห็นเขาทางไหน
ฮะ
เห็นในเฟซ
เอฟ ซี ติดตามมานานแล้ว
อ๋อเจ้าเป็น เอฟ ซี เพิ่น
รอเพิ่นน่ะ เอฟ ซี หนู
อ๋อ ที่นี่ด่าน
ใช่
เราบัดนี้เพิ่นทักเจ้าไปเพิ่นทักคำแรกเพิ่นว่าจังไดเนี่ย
บอกเรามากดไลค์ที่ story เลย
มากดรัก
ใช่
เจ้าก็ว่าเอ๊ะบักนี้มันคือกดรักดูแท้วะติขึ้นได้ใจแม่นวะ
ถามว่าหว่า
ที่นี่ด่าน
ครับ
ไปกดรักในสตอรี่เขาเห็นดูดู
แม่น
บัดนี้ก็ ทักไปคำแรกเลยวางไหน
ส่งสติ๊กเกอร์ไป
อ๋อแบบส่งสติ๊กเกอร์แบบรูปหัวใจยังไป วันนี้เจ้าคือหลงกลแล้ว อ้าวมาแล้ว <laughs> เขาเติมน้ำมันเสร็จแล้ว <laughs> อ่าเรียบร้อย หลบทางให้กับ รถน้ำมันนะครับน่าจะไปเติมให้พี่ต้นต่อ เสียนมเคลียร์ทาง เอายังไงเสียนมเทเลยบ่ เคลียร์ทางอยู่แล้วครับ นี่นี่นี่ ไปแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นป้อมยามนะครับป้อมยามของ อ่า ยามที่มา ประจำการอยู่ตรงนี้ เอาลาไปก่อนแล้วครับ แซวสาวจ่ายตั๋ว ไอ้หนุ่ม หกล้อกับ สาวจ่ายตั๋ว ก็หวังว่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้นะเสียอันสาวอายนะครับนี่สาวอาย